โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับเกมรถไฟมหาสนุกนะของค่าย พี จี นะอ่าวันนี้เรามีทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เปิดยูทใหม่กันเลยนะครับ วันนี้มีสูตรมาฝากกันเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรากดเทอร์โบนะครับ ปรับ bet ไปที่ bet ห้านะครับ แล้วก็ auto สิบ ครั้งนะครับเพื่อนๆนะฮะ auto สิบ ครั้งนะครับไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสูตรนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะ วันนี้ทุนเราน้อยเหมือนเดิมนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ โอ้โห เข้ามาดีจัดจัดแป๊บเดียวเข้าได้แล้วนะครับหนึ่งเริงรางวัลก้อนโตไปนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท ไม่กล้าไปเลยนะเพื่อนๆนะครับ โอ้โห สูตรดีจัดจัด นะครับ ตอนนี้กำไรเรามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่ออีกนิด สวยเจ เค หนึ่ง มาไหม ไม่ลง สวย เอ เค สาม สวยจัด ไป หมดแล้ว ปรับไปอีกนะฮะ auto สิบหมุน อุ้ย สวย สวยจัดครับ ฮอทดอก ฮอทดอกไม่ลง สวย เกมนี้เป็นเกมที่แตกดีมากๆนะครับ ฟีเจอร์ดีจัดผมบอกเลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ ผมบอกเลยนะครับ เกมนี้นี่คือเพื่อนๆนี่ถ้าได้ลองเล่นนะ เพื่อนๆจะชอบนะฮะ สวย ผมชอบตรงที่ว่าถ้าสมมติมันได้ Y นะครับ ถ้าได้ Y มันจะเป็น Y ค้างนะครับ แล้วก็ถ้ามีตัวเข้ามันก็จะได้เรื่อยๆนะ แล้วก็มันจะจบอยู่ที่ตัวคูณนะครับ ไปไปอีกสิบหมุนนะครับ โอ้ย สวย เนี่ย มันจะเป็น Y Y ค้างแบบเนี้ย สวยจัด ถ้ามาตรงแถวแบบนี้ก็คือจะได้ทั้งแถวนะครับ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆคิดดู ถ้าเพื่อนๆได้สองช่องหรือสามช่องติดนะครับ โอ้โห ยังไงก็แตกนะฮะ ผมบอกเลย สวย ได้ K มา สวยจัด โอเค เจต่อ ลง scatter ด้วยนะ สุดจัดจัด bet ห้านี่มันสุดยอดจริงๆ ผมแนะนำนะครับ bet สาม bet ห้า bet เก้านะครับสาม bet นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำสูตรนะครับ จะหาสูตรแล้วก็มาทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ เหลือหกหมุน โอ้โห ว้าวรัวๆเว้ย อุ้ย สวยจัด จอดนี้ได้ห้าสิบบาท โอเค กระแทกไปทีนึงนะเหลือแค่หมุนสุดท้ายนะครับ สวยเจ ถ้าเข้า free game นะครับมันจะเป็นวายค้างแบบนี้นะครับสวยโอเค ไหลดีอยู่ มาได้แก้วต่อนะครับสวยจัด A ได้ J สามมาไหมไม่ลงนะครับ โอ้โหนะฮะสวยจัดๆนะครับได้ไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะเพื่อนๆนะฮอทดอก สวย โอเคจบไปที่สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับโอเคดีจัดๆมาเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกนิดนึง ยังไม่หมดแก้วน้ำหนึ่ง สวยฮอทดอกหนึ่ง แก้วน้ำมาสวยจัดเจ เคหนึ่งโอ้ยสวยจัด โอ้แต่ว่ามันอยู่ไกลไปหน่อยนะไม่ได้ใช้ตัวจ่ายไม่มีลงนะ ออโต้ไปเพื่อนอีกสิบหมุน สวย โอเคแก้วน้ำสวยจัด เรียบร้อย โอ้ยเห็นปะผมบอกแล้วนะครับมาช้าแต่มาชัวร์นะครับได้ไปที่หนึ่งร้อยสิบสี่บาทนะครับสวยจัดจัด โอเค A อุ้ย เอ หนึ่งลุ้น scatter ด้วยนะครับขอ scatter ได้ A มาสำรองไว้สิบหนึ่งมาไหมเพื่อนสิบหนึ่ง scatter สวย scatter ลงแล้วเรียบร้อยสองรอบติดๆด้วยกันนะครับ โอ้โหเดี๋ยวคอยดูนะว่าไม้นี้จะเป็นอย่างไรนะครับอย่างชอบของฟรี โอ้โหลงแบบติดต่อกันสวยจัดๆนี่เราเล่นแค่ไม่กี่นาทีนะครับลงสองรอบเลยนะครับเพื่อนนะ โอ้ยเหี้ยว่าวดิ โอ้ยเหลือห้าหมุนเว้ยอย่าว่าวเพื่อนโอเคได้ไวมาใจชื้นละหนึ่งนะครับ สวย เนี่ยมันได้ทั้งวายตัวคูณมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้ามันเข้าคอมโบของมันนะ โอ้ยว่าวรัวๆเลยว่ะ โอ้ย อะไรกันวะ มึง โอ้เรียบร้อยของฟรีรอบสองมันบอกว่าไม่ให้แล้วนะฮะ ให้แค่ยี่สิบแปดบาทโอ้โหอย่างเซ็งปะยังไม่หมดรอบไปอีกหน่อยแล้วกัน อุ้ยลุ้น scatter อีกแล้วนะครับโอ้ยเข้ามาให้ลุ้นบ่อยจัด อุ้ยเรียบร้อยนะครับโอ้โหลงแล้วนะครับโอ้โหรอบที่สามรอบที่สามติดติดเลยนะฮะ โอ้โหสุดยอดแต่เค็ม สวยเจ โอเคเอต่อมาสวยจัดได้สิบ สะสมตัวคูณไปก่อนนะ โอ้โหเงียบกริบนะฮะเงียบกริบ สวย เคหนึ่งเพื่อน ไม่ลงเลย อีกสามหมุนสุดท้ายนะครับ โอ้โหเงียบกริบเลยว่าวรัวๆ สวยจัดเจ โอเคจบไปที่หนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับ มาเดี๋ยวเราไปต่ออีกนิดนึงนะครับถ้าไม่เข้าก็ถือว่าพอเลยนะครับ โอ้โหสวยจัด มารางวัล super mega สองร้อยเก้าสิบสี่บาทแตกนอกเป็นที่เรียบร้อยนะครับข้างในไม่เป็นไรข้างนอกแตกก็พอนะครับตอนนี้กำไรเรามาแล้วนะครับเพื่อนๆนะโอ้โหได้ช็อตทิ้งทวนก่อนเลิกพอดีเลยนะครับผมเอาแค่นี้พอผมเอาแค่นี้พอนะครับแค่นี้กำไรก็เหลือเฟือแล้วนะครับเพื่อนๆนะอ่าวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับใครชอบนะครับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปดีๆแบบนี้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับไปแล้วนะสวัสดีจ้า